สวัสดีครับ วันนี้เรามาอัปเดตน้องปลาหมอสีกันแล้วกันครับวันนี้ครับ นี่ เห็นคนไม่ได้เลยจะพุ่งชนอย่างเดียวเลย อัปเดตการเจริญเติบโตของน้องนะครับ ตัวนี้หัวยังไม่มาเลยนะครับ หัวจะน้อยตัวนี้ เห็นกล้องจะวิ่งชนอย่างเดียวเลย สำหรับเจ้าตัวนี้ ยังไม่โต ไม่รู้เป็นตัวเมียหรือเปล่านะ ใครดูเป็นก็บอกผมนะครับว่าตัวเมียหรือตัวผู้ครับผมตัวนี้ ไม่แน่ใจครับ จะมีท้ายเหลืองๆด้วยนะครับ นิดนึง นี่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  วิ่งมาโชว์ตัวซะด้วยนะครับ นี่ครับ ตัวผู้หรือตัวเมียครับ ใครพอรู้บอกหน่อยนี่วิ่งชน ดุซะด้วยสำหรับตัวนี้ สำหรับเจ้าตัวนี้เป็นตัวผู้นะครับ หัวโตแล้ว นี่ โตขึ้นมาเยอะจากเดิมมากแล้วครับ ปลาบ้านผมเห็นกล้องไม่ได้นะครับ เห็นกล้องแล้วกระดีกระดาเลยครับ ดีดอย่างเดียว กล้องตามไม่ทันเลย ดีดเกิน ดีดจัด ก็จะเป็นเกรดเลี้ยงเล่นๆธรรมดานะครับ ไม่ได้เกรดราคาแพงเท่าไหร่นะครับ เห็นกล้องไม่ได้ครับ เห็นกล้องไม่ได้ เอาเอานี่ จะกัดด้วย จะกัดด้วย ดุซะด้วย อีกตัวหนึ่งครับ ตัวนี้ก็เป็น แดงมุกๆหน่อยนะครับ มุกเคลือบๆนี่ เห็นกล้องไม่ได้เหมือนกันนะครับ แต่ละตัว ดีดๆเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็มุกเยอะหน่อยนะครับ มุกที่หัวก็เกือบจะข้ามหัว แต่ยังไม่ข้ามหมด แต่ก็เหมือนจะข้ามหมดนะครับ นี่ครับ อ้วนตับ เลี้ยงดี ผมเลี้ยงในตู้ ยี่สิบสี่ นิ้วนะครับ ทั้งสามตัวเลยนะครับ อันนี้ก็เริ่มโตจากเดิมมาเยอะแล้วนะครับ จะมีตัวนี้แหละที่ดูดีที่สุดในบ้าน นี่หลบมาแน่ มาหลบมามา ก็ถือว่าสวยนะครับ สีสัน ใช้ได้ แถมมาตัวหนึ่งครับ นี่เป็น ปลาแรมแดงนะครับ สีสันสดใส อันนี้ก็อยู่กับผมมานานแล้ว เป็นปีแล้ว ก็สวยเหมือนกันนะครับ แรมแดง มันก็เลี้ยงเล่นๆไว้ดูสวยๆครับ อันนี้ก็ดุเหมือนกันนะเนี่ย ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะเนี่ย ไปครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ มีเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ